มือในก็ออกใจแขวตั้งหูอีออดปิดปอดมาหมอกหลัดถึงพี่น้องเจอสนใจใครหูลองการก่อสร้างค่ะเนะาะเขาก็แขวนน้าด้กยอวมใจงะก็หนาก็เฮ็ดอะไรอยู่นน่นนเนาะวอ,ะอนตั้งสุดน้องขาสังวาวขาใครหมอต้วยเป้นห้องว่าไครหมอต้วยแบบนี้นเนาะ หนึ่คัเรมเอพีซีตี่ว B ห้คา์เตด้วยตอมเอพีซีตห้จักเอพีซีเนาะมอมเลีงตเลออันใดก็นอันใดเนาะ <c oughs> มันตีกูกันเอพีซีล่หนมเนาะหนึมันตีอยู่ภ,า,ภายภา้เอพีซีตไอรอยู่ตั้งหนืองตั้งหนั่งมัน,มนอ,อันที่อ่าอัน สิบกว่ามันํำอันไหนมันเป็นเป็นตั้งหลังเนาะเป็นตาเฮือนหนึ่งหลังมันมีกระานในนั่นน่ะเนาะตาฮือนหนึ่งหลังมีกระายเป็นล็อกเลยล็อกนั่นให้นนั่นน่ะมันก็อดมีเอพีซีลงเป็นซองเป็นซองหนึ่งซองในมันห่างกันกกะคือไกะคือี่มันกอดจิเตรียมไว้ให้หนครับอาปุงแตงคดีนี้มือนเสี่งเดียวกันในมาถึงกันในไน เจสิบห้า้นเนาะมันก็ดิ่มหันดีเนาะเจ็ดสิ้า้นเนี่ยเข้าข่าอันนี้เข้าข่าสองกนมาด้วยทางขนานเข้าข่าอ่อนกันมาด้วยเบี่ยมก่อนนี่แหละเข้าข่าตีพื้นเนี้อันนี้เป็ี่ยนคานค่ะอันนี้เปลนคานคานเนมันติดมีหมายมันเนาะคานมันติดมีหมายเป็นห้องวา่าสองส่วนหนึ่งอ ข่านสองศูนย์หนึ่งในมันจเจลิ่งอีสังลายๆในห้อมห้อมเด็กขึ้นกันดตุ้ยตีเนี่ยครับมันจเจลิ่งอีสังลายๆเนี่ยเขาขัดจะได้ตุ้ยตีพอกมันอ่าเด็กได้ตุ้ยตีพอกมันตีพอกมันในมันตีลาดนี้ในครับเอบเอบีซีเขาขัดจะได้หูอิดอ่อนฮะเนาะซองตีปีสิบสองเอ็มเอ็มในมันบอกว่า เรีก12มิล2เซนน่ครับน็่ใครวนะเลีก12มิล2เซนอ,อันกลางเนะี่ยเป็นโป๊ปลาอันนีนห้ห้องว่าเปอก R ปี6 mm นะีแนนนนะนนะ่แล้วนมันบอกว่าขั้น201นี่เจอผอกเล็ก6มิลนั่เยายามห้องกันนาะเลียก6มิลมนั่นก็ป p 6มิ้ แต่เลมัดห่างกันสิบหาเซนนี่ฮะนะนี่เนาะอ่าพรเปลี่ยนเรีกอ่าเลียกคันมัน้ำมตั้งเต้ยนี่ยแต่เลใส่สมเซนเลีกสิบสอนี่น่ะเนาะอ่าก็มาห้าขาขึ้นมาด้วยว่าคันนั้นในใมันใหญ่กาหือเย้าก่อสูงกาอ่าตั้งสูงมี่กหือนี่นี่อันนี้มันเดียวอันนี้ตั้งสูงมันในศูนย์จุดสี่ศูนย์ในห้องว่าสี่สิบเซนตั้งเหนือในศูนยสงศูในห้องว่าสาเซนสาเซน แต่ปองว่าค่านั้ในบ่เฮาที่ปุนยาวในหังได้40เซนคุณ20นั่นน่ะเนาะ40เซนได้20เซนน่ะนะแกมอ่าเฮาขาคุณเฮ็ดเล็กในซ้ําอันเปิ้นอันเินลัดอันเินลัดไว้านเฮาในอันเฮาฮู้ในําเพราะว่าเินเอาอ่าวให้เฮาที่ยาวในเินคลยนื้อปุนในให้มันเต็ม40ในเฮาคาเฮ็ดเล็กเฮ็ดพอกในให้เป็น40คเนาะอ่าเฮ็ด ในสี่สิบอะไรค่ะอันในปูนเฮ็ดไว้หางผอกในก้อนตตะอะไรอยู่ในขอบปูนเนาะมันติมันติอะไรอยู่ในขอบปูนทั้งหมดเตรียมอะไรที่นั่นน่ะเนาะก็เตียมอะไรที่หิ้มตั้งหลายตั้งหนึ่งเดะอะไรอยู่ในขอบมันยอนบนบั้นแลยเข้เาเข้าเตะอะไรุดยอมไว้พอสี่สิบเนี่ยเขาเตะอะไรเอาตั้งสูงในสามสิบห้าพอเศร้าในก็เข้าตะเอาสิบห้าให้หนก็ เอาเดี๋ยวตั้งกวางเล็กผอกในสิบห้าเซนเลยสามสิบห้าพอมามัดย้าเนี่ยมันอยู่ในขอบสี่สิบเซนนี่เย้ากว่าอย่าไปปั่นมันที่สีตั้งนั่นน่ะเนาะสีพายนั่นน่ะอันในอันในยาวกว่าที่ไหนยาวอันมันหมายถึงว่าปีปีนี่นะเอาขึ้นมาด้วยกันเลยครับอ่าปีปีมันเดี๋ยวมาบอกกันงในครับเนาะอ่าค้านั่นีหบอกว่าอ่ำมีหลายอ่ำมีหลายตอนเนาะมีตอนปีปีมีตอนเดี๋ยวก็ ในตอนหลิวตั้งมวดในบองว่าเลขอ,อ่าเลขยกสามเรีห้าเซนนี่ค่ะเนาะอ่าเลขสิบสองตั้งหนึ่งสองเซนตั้งตังสามเซนนี่เลขยกห้าเซนนี่แต่มันตียาวสุดปิดนั่นน่ะมัน,ม,นมันยาวตั้งแต่ตั้งหนึ่งนี่มันยาวสุดกลนสุดหูนั่นน่ะเนาะ,นอ,ะ,นอ,ะอ่าบองว่าเช่นนั้นกำนายน่าขัดจีขึ้นพื้นกัดด้วยเทียงอืม ันไหนท้าตีนี้บันทําไปนี้บันให้มันยอยยีมกําเดียวเนาะเพราะว่ามันยอยยมกําเดวนี่มันสิยาวแฮงน่ะปุ้นอันไหนอันเดมีลายตวยบอกว่าคนันนมันสิมีมันมันเป็นวักอ่ะมันเป็นวักวักในต่ไวักกหือในก็มันบอกมุนหในบอกว่าต่ไวักเป็น10เซนวักลงเต็มถ้า10เซนี่ยก ว่าเขาลึกกว่าตั้งไหนในสิบเก้าเซนเนี่ยน้องเนี่ยันนี่น,น,น,นสิบเก้าเซนอ่าอันนี้เป็นวักอันนี้ซ้ำอันเป็นซิกเป็นซิกลงในะบอกว่าฮือเขาขาเอาเลียกอาปีเก้าไนดะบอกว่าเลียกเก้ามินเลียกเก้ามินเสียบลง เจ้ามิเสียบลงตั้งยาวเรียกในใะห้มีเปียกสิบเซนยาวก็ห่างห่างในห่างห้าสิบเซนนะี่น่ะเนาะมันมันมันบอกจริงนั้นอ่าก็ไม่เอาขาดเดือพื้นกัดด้วยแทงมันเดือเมียนย่อยๆมันเอาขาดเลยด้วยบ้านย่อยๆมันเหมือนตัวในก็เป็นขั้นอันตั้งในทำบักตั้งเตอร์ตั้งในทำบักตั้งหนือนะ่ะเนาะ ข้าขาขึ้นมัดมือไก่บักนั่นข้าวขาล้านแยกว่าก็ไม่ข้าขามาัดด้วยลายย่อยในบักในเงี่ยงหลายๆลายอย่างนนเาานาะข้าวหำตีไรบักเข้ากระหื้อน่ะคานในตั้งสูงมันมีอยู่สี่สิบก้อยหนามันมันตีอันบักตั้งแต่ในตาคึงคานน่นเนาะซาวซาวซาวสองกัมก็กเป็นสี่สิบแบ่งครึ่งย้อนบนนั้นได้ มันในบักในทำมีเรียกอย่างลายๆอย่างห้อมลุขึ้นมาด้วยเช่นมันแต่มีลูกสอนจี้ไว้อยู่เนาะแต่มีอันนั้นอันจี้ลงมาหน้าอนี้มันบอกว่าติเลยอันอันกวดนี่นะอันกวดลงมาอนี้เป็นสามเลขยกสิบสองสามเซียนแค่ว่านั่นนะอันได้แต่เปลิรัดไว้ว่าเฮาขาดเทียยาวกะหีเนาะเอาขาก็ตัวยาวห้อกึ่งตัน ยาาก็อันนั้นอัเลียกิสองสองเซนเนี่ยอันจะได้ใส่ติบักน่งเขาก็นันน่นอันอันอันน้นอันนนก่อมโป้ไปโปย่อยกันค่นอขาขาขึ้นขึ้นแบบแวเทะว่ามันมีเตียงย่อยๆอยาเขาตีดัลายมันก็ติขเหกันไม่คน้อเนี่ยเมียนในอันมันตีย่อยๆอยิน อะก็ไม่แจงเดียวแจงเดียวก็ไม่มันก็ตดีมีขนาดไหนมันตดีมันตดีย่อยเนาะขนาดไหนมันตดีย่อยบอกว่ามันมีเปลี่ยนสองสามบักสองสามช่วงนะเนาะอันข้าวบอกมาเมื่อไก่ปีปีซีซีตีตีเนี่ยเนาะมันมีมันมีตีป๋องครับอ่ามันมีตีป๋องนะเขาหลุมคาเขาคาหลุมมัดด้วยตีผอกนะตีผอกหนายมันเดี๋ยวแต่ไม่ว่าช่วงช่วง ค่ำนั้นในวงตีตีนายมันจะมีเล็กกันนายเล็กนก็บ่เป็นตีบีเนี่มันจะเป็นเด็กอันป็นเกียวเนาะเ็กเกียวตั้งเหนือน้องว่า2ตีบี12ให้บ่12มิล2ซมอ่ากซ้ําเป็น RP 9ก9มิลห่าง15ซมยวก็อ่า2ตีบี16เนี่ยบ่เป็นตีบีเป็น16ก็บอว่าเป็น16มิล อ่า uh, 16มมเอ่อ2 DB 16ในบอกว่าเป็นตูก้างตั้งแต่งสีเส้นสีนั้นลําๆในเป็นเด็กขนาดดําเป็นจุดๆในเป็นเด็ก4 DB 16มมนี่เนาะเอาหน่อยเนาะสแกนในคันนั้นในตั้งสูงได้มีอยู่อ่า45 45ซมและ25ซมตั้งกว้างเนาะในส่งตีๆเนาะเฮาขึ้นเฮาขาขึ้นมาตัวในส่งตีๆ ในทรงตีต <c oughs> ีอืมนี่ครับในทรงตีตีอันไน,น,นไหนพอขาขึ้นมาด้วยในทรงตี๋อันเหาคันเดี๋ยวขึ้นหันทางซีซีหนาะยซีซีไหนคันเดี๋ยวมาหันที่นัยที่ไหนในทรงซีซีเนี่ยเดี๋ยวมีเป็นบล็อกมันเนาะในบล็อกมันเดี๋ยวมีสั่งลายคับด้วยลายที่ไหนครับนาะ อันนี้ก็เหมือนกันตั้งเตียงเฮดตีพอร์กเลยค่ะเนาะ 4db 16กับ 2db 16อันนี้เป็นมาถึงดีพอร์กเราก็ในตัวงนมในมันจะมี 4db 12เลย3ปอก3อันได้ห้องมินเนอะเนาะอัน,นในในคานก็บดนนี่โมก,กันไ้ กำไรห้องคาเดียนกันมา,นนา,า,มาตีอ่อนพี่น้องของขามาด้ยในแผ่นปื้นอันในเป็นแผ่นปื้นในแผ่นปื้นในมันตีมีย่อยค่ะในย่อยในแผ่นปื้นดั้งหมดในแผ่นปื้นในมันคือที่หนากินนี่ันด้วยจริงแผ่นปื้นในมันคือที่หนาเกินเคีัยมันด้วยจริงส่วนจุดหนึ่งสองห้าในบอกว่าสิบสองเสน้นสิบสองเส้นกึง่ง ตั้งหน้าตั้งมดเนี่ยนะสิบสองเซนกึ่งอ่ามันแตมีอันลูกศรเป็นหอกลูกศรที่ไว้ซองเลขสามเนี่ยเนาะซองเลขสามนี่มันเป็นอันบอกมันมันเป็นอันบอกมาอันบอกถึงลองลองใส่เลี้ยงตาเคียงมาเนาะเพราะเปล่นแผ่นปืนเนี่ยมันแตมีใหญ่กันไว้ตั้งไงครับมันแตมีใหญ่ไว้ตั้งไง หนึ่ในเปนเล็กตาแข้ง4มิลน,นั่นนเนาะสองในเปน6มิลสามเปน8มิลสีนน่นเปลี่ยนเล็กเสริม1นึ่ตีบีสิบสองก็ได้เป็น12บสองก็ได้เป็นเลขกอาบเก้าะตั้งในตีบอกตั้งยาวเลยตั้งห่างนะนี่นาวรัดขวาเพราะนั้นเขาขาขึ้นมาด้วยว่าในแผีนหน้า มันใจด่าแข้งเอยียงพองมันใจตั้งหนือในบินไม้สองในตั้งใจทำเปลี่นไม้สมามห่อขาขึ้นมาด้วยจี่เนี่ยตั้งหนือบินไม 2, ้สองบอกว่าเ่าขาเดเแล้ยวตาแข้งหกมิลใส่ตั้งหนือตั้งใจเปลี่ยนมิลมาจังไลยเนาะ